ดอกกระจายพี่แอรินและพี่แองจี้จะพาไปชมดอกไม้ส,สวยๆที่งานพฤกษาสยามครั้งที่16ค่ะอแองจี้นี่แต่งตัวแบบว่าเ <c oughs> ขนน้าสตรีมนานมากนึกว่าสายพระภูมิ <c oughs> แอรินไพูดอย่างนี้ล่ะ <c oughs> ก็วันนี้น <c oughs> เรานัดกันมาเที่ยวงานดอกไม้ <c oughs> ใช่ไหมใช่ก็แต่งตัวเข้าสตรีมนิดซึ่งเป็นไงคะสวยงามสีสันนี่เต็มที่เลยปังสุดๆเลยนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะงานเนี้ย บังยิ่งกว่าเพราะข้างในนะคะมีดอกไม้อลังการสวยงามเต็นไปห,หมดเลยงานนี้รับประกันความเต้ะปังถูกใจคนรักธรรมชาติแน่นอนค่ะเพราะในงานเดอะมอลล์พฤกษาสยามครั้งที่16ซึ่งในปีนี้จัดมาในคอนเซปต,ต์สวนแห่งพันไม้งามหลากสีสันที่ทุกคนจะได้ตื่นตาตื่นใจกับมวลพฤกษานานาพันธุ์ผสมผสานอย่างลงตัวด้วยปฏิมากรรมดอกไม้รูปสัตว์ต่างๆและยังมีการประกวดสุดยอดไม้ดอกไม้ประดับระดับชาติ ชิงเพื่อประธานพระเจ้าวราวงศเธอพระองค์พาะสมสวรีพระวรราชาธินดา마าศเรียกว่าเป็นสนามประกวดพันไม้ในร่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วยแถมยังมีไฮไลไท์ไม้ดอกไม้ประดับให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กอย่างต้นชวนชมพันไม้ยืนต้นขนาดย่อมอย่างต้นก้อยเสียดหรือจะเป็นต้นสับประรดสีที่มีใบสวยงามและเฟินพืชคู่โลกที่มีมาอย่างยาวนานปุ้ยแล้ย้นบอลสีดูสิคะคุณผู้ชม เหมาะกับแองจี้มากมากทั้งสีสันสวยงามและที่สําคัญนะคะเป็นไม้มงคลอีกด้วยจนได้ชื่อว่าราชินีแห่งใบไม้อ่ะแต่ว่านะแองจี้เหมาะกับต้นบอลไซมากกว่าทำไมอ่ะต้นบอลไซจริงๆแล้วนะคะไม่ใช่ชื่อของต้นไม้แต่เป็นการย่อส่วนต้นไม้ลงมาในกระถางเล็กๆอ่ะเห็นยเข่ยเขี่ยเขี่ยเห็นยเขี่ยเขี่ยเขยเ่ย่ยแล้วเมื่อไหร่แองจี้เนี่ยจะย่อส่วนลงมาให้เข้าต้นบอลไซจ้าเฮลิน่างดนะวันหลังไม่ชวนมาเล่นงานดอกไม้ได้ไหมล่ะ มาอีกนะคนจริงแล้วนะคะงานนี้นะคะมีถึงวันที่7็มิถุงงานายนเลยนะคะที่ m c c Hall ชั้น4ดมมบางกะปิค่ะที่สําคัญนะคะเข้าชมฟรีค่ะฟรีด้วยหรอใช่ก็ได้ก็ได<ๆ>้งานนี้พันไม้ของเขาดีจริงๆทั้งสวยทั้งงานที่สุดเลยอะ่ะเอาแต่ว่าเดี๋ยว,ว,เ,ยวเราไปเดินดูต่อนะค่ะได้เวลาส่งความสุขกันก่อนนอนกับช่วงน,นี้เลยอะไรทด้สำคัญสเกต็ตดาวสเกต็เกตดาววันนี้ ี้จะพาไปสนุกและเอนจอยกับคอนเอสิร์ตสุดยิ่งใหญ่10ปีเอทามโชว์บิทที่ขนศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยมาระเบิดความมาันปล่อยของกันที่นี่ไม่ว่าจะเป็นพลังเสียงอันรงพลังแอมสวรักษ์บอยพีชเมกเกอร์เจนิเฟอร์คิมดีนามอส แล้วก็ระเบิดความมันกับสาวทาทาถึงแม้กำลังท้องก็ขอโชว์เต็มที่งานนี้พี่เจเจตร,รินยังมาลํำยุคเท่กว่าใครแต่เรื่องอินเตอร์เทนต้องยกให้ออฟป๊อบวาดสามแยกปากหวานแถมในงานยังขนเพื่อนพ้องร้องพี่ในวงการมาเป็นเกสรับเชิญเพียบแต่ที่ทำเอาคนดูฮาก็ต้องยกให้กับหมุกบ้าบ้าอย,อย่างซักบริบูรณ์ที่ต้องมาร้องเพลงเล่นของสูงกับหนุ่มบอยพิชเมเกอร์ทำเอาน้ำตาเล็ดแบบนี้ แลพี่แองจี้จะพาไปชมดอกไม้สวยๆที่งานพฤกษาสยามครั้งที่16ค่ะโอแองจี้อ้านี่แต่งตัวแบบว่าเข้าสตีมนานมากนึกว่าสายพะพูแอ้หนูไปพูดอย่างนี้ละก็วันนี้เรานัดกันไปเที่ยวงานดอกไม้ใช่ไหมใช่้เข้าตีมนิดซึงเข้ามากันเป็นไงคะสวยงามสีสันนี่เต็มที่เลยปังสุดๆเลยนะคะแอย่างที่บอกนะคะงานเนี้ย ปังยิ่งกว่าเพราะข้างในนะคะมีดอกไม้อลังการสวยงามเป็นไปหมดเลยงานนี้รับประก,กันความเป๊ะปังถูกใจคนรักธรรมชาติแน่นอนค่ะเพราะในงานเดอะมอลล์กษาสยามครั้งที่16ซึ่งในปีนี้จัดมาในคอนเซปสวนแห่งพันไม้งามหลากสีสันที่ทุกคนจะได้ตื่นตาตื่นใจกับมวลพฤกษานานนา์ ทรงพดานอย่างลงตัวด้วยปฏิมาก,กรรมดอกไม้รูปสัตว์ต่างๆและยังมีการประกวดสุดยอดไม้ดอกไม้ระดับระดับชาติชิงเ้วยประธานพระเจ้าวราวงเธอพระองค์ทาสมสวลีพระวราราชาธินัด,ดามาตรเรียกว่าเป็นสนามประกวดพันไม้ในร่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วยแถมยังมีไฮไลท์ไม้ดอกไม้ระดับให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กอย่างต้นชนชมพันไม้ยืนต้นขนาดย่อมอย่างต้นปอยเซียดหรือจะเป็นต้นสับประรดสีที่มีใบสวยงามและเฟิร์นพืชคู่โลกที่มีมาอย่างยาวนาน ดูสิค่ะคุณผู้ชมเหมาะกับแองจี้มากๆทั้งสีสันสวยงามแต่ที่สําคัญนะคะเป็นไม้มงคลอีกด้วยจนได้ชื่อว่าราชดีแห่งใบไม้อ่ะแต่แอว่านะแองจี้เหมาะกับต้นบอนไซนมากกว่าทำไมคะต้นบอนไซจริงๆแล้วนะคะไม่ใช่ชื่อของต้นไม้แต่เป็นการย่อส่วนต้นไม้ลงมาในกระถางเล็กอ่ะโอ้โหก็ยังก็เหงน็ยังอะแล้วเมื่อไหร่แองจี้เนี่ยจะย่อสวนลงมาให้เข้าต้นบอนไซนจ้ะโอ้ยเอลินะงอนละวันหลังไปชวนมาล้างงานดอกไม้ไห้แม่ สังคำมาอีกนะคนทีจริงๆแล้วนะคะงานนี้นะคะมีถึงวันที่7มิถุนยานยนเลยนะคะที่ MCC Hall ชั้น4ีดมอบางกะปิค่ะที่สําคัญนะคะเข้าชุมฟรีค่ะโูฟรีด้วยเหรอใช่ก็ได้ก็ได้งานนี้พันไม้ของเขาดีจริงๆทั้งสวยทั้งงานที่สุดเลยอ่ะอือเอาเลยว,ว่าเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อนะค่ะได้เวลาส่งความสุขกันก่อนนอนกับช่วงนี้เลยอะไรทด้สำัญสเก็ตได้